ชะอม ใส่หน่อไม้ เอาไปผัดคั่วกันใส่น้ำปลานิดปลาร้าหน่อยแฉะๆนิดหนึ่ง อยากกินอย่างนั้นนะกินกับข้าวสวยร้อนๆ เบื่อกับข้าวเธอเอ้ยเบื่อผัดเบื่อแกะต้ม ขอกำลังใจหน่อยค่ะโอ้โหกำลังใจนี่ตัวเองเลยสำคัญที่สุดเลยเธอ ให้กำลังใจตัวเองเลยสำคัญมาก มาริยาเข้ามาเจอคนหน้าสวย คนหน้าสวยที่สุดในโลกตอนนี้ต้องโอปอนะ ต้องโอปอนะเธอโอปอนี่ ชื่นใจไทยแลนด์ โอ้ยพงศักดิ์ ให้หัวใจส้มมา เมื่อก่อนฉันมีเพื่อนชื่อ พงศักดิ์อะไรวะพันไพบูลย์ ตอนนี้เป็นทนายความชื่อพงศักดิ์พันไพบูลย์นะเพื่อนฉันนะ น้องน่ารักโอปอสวยมากน่ารักมากสวย จริงสวย ผมดูเหมือนพี่ปลงหมดแล้ว ใช่ก็เหมือนกับเราอยู่ได้อะ ชีวิตก็อยู่ได้มีก็ได้ไม่มีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอยากกินหมูไม่มีหมูก็กินไข่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เสื้อผ้าอะไรก็ได้แต่ไหนแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว แม่ตื่นกี่โมง8 โมงค่ะ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเหรอ โอ้โหส่วนใหญ่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเก่งทุกคนน่ะ จริงเก่งหมด เก่งฉลาดเอาทางรอด มีพลังทรงพลัง คือบางทีตอนยังไม่มีลูกเนี่ยตอนไม่ได้เลี้ยงเดี่ยวมีพ่อเขาอยู่ด้วยอ่ะบางทีแบบพลังยังไม่เยอะขนาดเนี้ย แต่พอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวจะโอ้โหทรงพลัง ทำทุกอย่างเพื่อลูกไม่เหน็ดไม่เหนื่อยลด ชอบ อันนี้เหรอเป็นเฮนน่า เป็นลายเฮนน่าเป็นแผลเป็นแล้วแบบสักทับไง เป็นแผลเป็นแล้วไปสักทับ ตอนนี้ก็อยากเอาออกแล้วนะ ทำไงอยากเอาสีออกแล้วเนี่ยตอนนี้ไม่อยากได้แล้ว สวัสดีทุกคนนะคะ ทุกคนบนโลกใบนี้นะเกิดมาเนี่ย บางคนก็สำเร็จบนความไม่สมบูรณ์นะ บางคนเนี่ยประสบความสำเร็จบนความไม่สมบูรณ์เหมือนตัวฉันเนี่ย บนความไม่สมบูรณ์เลยนะพ่อแม่ไม่มีนะไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่เหนื่อยมากนะ แล้วก็ไม่สมบูรณ์ ไม่มีเงินมานะ แล้วก็เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องลูกหลานเนี่ย10 คนเลยนะ แต่ก็สำเร็จได้ เธอลองดูสิบางคนนะลูกบางคนนะพ่อแม่พี่น้อง เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแต่ชีวิตก็ไม่ประสบความสำเร็จก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเลี้ยงเดี่ยวหรือจะเลี้ยงไม่เดี่ยว หรือจะยังไงก็แล้วแต่ เราอยู่ได้ ไม่ต้องกลัว และคำว่าความสมบูรณ์ของคนเนี่ย มันเท่ากันไหมอ่ะ ถ้าเราคิดว่าสมบูรณ์ก็สมบูรณ์อ่ะถ้าเราคิดว่าไม่สมบูรณ์ก็ไม่สมบูรณ์อ่ะถ้ามันแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันอ่ะ มันอยู่ที่วิธีการคิดอ่ะ จริงไหมเธอ คิดยังไงก็ คิดยังไงให้มีความสุขเริ่มต้นคิดเอา โอ้ยให้กุหลาบนะคะน้องธนาธนิฐา ขอบคุณนะให้กุหลาบพี่อ้วน แม่อ้วนใส่เสื้อสวย เห็นไหมเวลาฉันใส่เสื้อผ้าอะไรใส่อะไรอย่างเงี้ยคนก็บอกสวย บางทีมันก็ถูกจนไม่รู้จะถูกไง30 บาทอย่างเงี้ย ผ้ากองกองอ่ะ30 บาท40 บาทใส่ได้ ไม่ต้องซื้อแพงก็ได้ แล้วเธอดูสิฉันไม่เป็นคนไม่แคร์ใครอ่ะมันก็สวยเองเห็นไหม น้องเต้เมคอัพค่ะ เธอรู้ไหม ถ้าเรามั่นใจสักอย่างอ่ะใส่เสื้อผ้าอะไรก็ได้อ่ะ ไม่เป็นไรเลยกับชีวิต อย่าไป ใช่ สวยอยู่แล้ว สวยแต่แก่มากนะเนี่ยถ้าวันนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวไปย้อมผมดีกว่า โอ้ยนกกระปูดคนไม่รู้จักแล้วนกกระปูดเนี่ย อายิชา เป็นชุดอะไรโอ้ยเป็นเสื้อเป็นคลุมธรรมดาธรรมดาอย่างเงี้ยนะ ซื้อตามข้างถนนทั่วๆไปผ้ากองอ่ะ20-30อะไปเลือกเอาอย่างเงี้ย จริง ไปจะให้ไปเลือกแบบนี้จะให้ไปซื้อเองก็ไม่มีแล้ว จะซื้อตรงไหน ใส่เสื้อผ้าหลวมๆลื่นๆสบายๆเวลานอนอ่ะอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรอ่ะ อย่างเงี้ยพอ คนก็จะบอกว่าเสื้อผ้าสวยจัง จริงๆเธอ เสื้อผ้ากองๆบางที่เขาไม่มองอ่ะ ตัวละ50 70เสื้อใหม่นะแต่มันเป็นเสื้อเก่าตกรุ่นอะไรเงี้ยเสื้อขายไม่ออกอะไรเงี้ยเสื้อผิดไซส์เสื้อมีตำหนินิดนึงอะไรเงี้ยเขาไม่ซื้อกันอ่ะเอาไม่ซื้อไม่เป็นไรมึงอยากซื้อเดี๋ยวกูเลือกเองซื้อมาทิ้ง20ตัว1,000ใส่ได้5 ปีไม่หมดเลย1,000ใส่ตั้งหลายปีคนบางคนเขาไม่คิดกันนะบางคนก็คิดแบบเสื้อสวยๆแบบนี้แบบนั้นอะไรฉันไม่ค่อยคิดอย่างนี้เธอ ไม่ค่อยคิดเรื่องอะไรแบบเนี้ย จะต้องแต่งตัวสวยจะต้อง อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยคิดเป็นไม่รู้เป็นโรคอะไรก็ไม่รู้จริงๆไม่เวลาไม่มีอะไรนะหาอะไรไม่ได้มีกินนะ ก๋วยเตี๋ยวข้างทางก็กินรถก๋วยเตี๋ยวสามล้อก็กิน อะไรก็กินตรงไหนก็ได้ก๋วยเตี๋ยวตรงไหนก็ได้เป็นคนอย่างเงี้ยแปลกชิบเป่งเลย ไม่ได้หากินยากไม่ได้หาอยู่ยากอะ ไปเวลาไปนอนไหนก็เอาเนี่ยตรงนี้สบายๆปลอดภัยหน่อยสบายเย็นหน่อย โรงแรมมาถูกๆก็ไปได้อย่างเงี้ย ไปเที่ยวก็ขึ้นเครื่องบินชั้นประหยัดก็ไปได้ ไม่ได้ขึ้นชั้นดีๆนะชั้นประหยัดก็ไปได้อะไรเงี้ย ไม่เป็นอะไรเลยเธอชีวิตอะ หากดแชร์กดใจด้วย เวลาพูดอะไรถ้ามันมีประโยชน์กดหัวใจ จริงไปไหนก็ไปได้กินยังไงก็ได้อยู่ยังไงก็ได้ เครื่องประดับจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ผมจะมัดก็ได้จะไดก็ได้จะมัดก็ได้ น่าจะแต่งก็ได้ไม่แต่งก็ได้ จริงๆรถคันเล็กก็ได้คันใหญ่ก็ได้ รถเก่าก็ได้รถใหม่ก็ได้รถเมล์ก็ได้แท็กซี่ก็ได้ <laughs> ชีวิตก็เลยสบายไม่มีข้อแม้เยอะ ถ้าข้อแม้เยอะจะลำบากคน ข้อแม้นั้นข้อแม้นี้ลำบากเธอ ใช้ชีวิตแบบแม่สบาย เธอสบายจริงนะเธอ ซ้อมจนไว้ตลอดเวลา ซ้อมจนก็คือใช้ชีวิตแบบนี้เหมือนชาวบ้านทั่วไปคนไม่มีตังค์เขาใช้ก็ใช้ชีวิตได้ไง ไม่ได้ซ้อมรวยไม่ใช่โอ้โหซ้อมรวยอยู่นั่นแหละ เราจะไปแน่ได้ยังไงว่าชีวิตอ่ะ มันจะมีความจนมันจะมาถึงไหมอย่างเงี้ย ความจนมาถึงทำยังไงแล้วไม่เคยจนซ้อมไว้เลย จะได้อยู่ได้ เราซ้อมจนไว้เนี่ย ซ้อมจนไว้เนี่ยแล้วถ้าแก่ตัวมาไม่เป็นผู้ใหญ่มามันไม่จนเงินมันเหลือน่ะ มันก็จะใช้ชีวิต เผื่อลูกเผื่อหลานได้ ตอนแก่ก็มีเงินกินซ้อมจนไว้ไม่งั้น พวกซ้อมรวยอะตอนแก่ไม่มีเงินสักคนเดียวเลย ตอนแก่จะไม่มีจะ ตอนแก่ไม่มีเงินลำบากเธอ เก็บเงินไว้นะเธอ บางทีไม่มีเงินขึ้นมาเนี่ยแก่ตัวมาเนี่ยจะไปหยิบไปยื่นใครบางที เขาไม่ให้ยืมก็โกรธเขาไม่ได้ บางทีเราจะไปหยิบไปยืมพี่ยืมน้องบางทีพี่น้องมันก็ไม่มี ต้องดูแลตัวเอง ต้องเก็บหอมรอมริบดูแลตัวเองขยัน แล้วบางคนบอกว่าเนี่ยหางานบอกในซอยเนี่ยฉันไม่ต้องหางานเดินออกไปเนี่ยมีร้าน มีเซเว่นใช่ไหมมีร้านขายก๋วยเตี๋ยวมีร้านขายอาหารมีอู่มีเนี่ยก่อสร้างเนี่ย ถ้าจะหางานทำเดินออกไปในงานอะไรก็ได้ไม่ต้องเลือก โดนแดดก็ได้ อยู่ไม่ต้องอยู่ห้องแอร์ก็ทำได้ทำไมคนอื่นเขาทำได้กันล่ะ ทำไมพวกต่างแรงงานต่างด้าวต่างชาติ ที่เขาเข้ามา โกยเงินกลับบ้านกันนะปีหนึ่งเท่าไหร่เท่าไหร่ทำไมเขาอยู่กันได้ล่ะ ทำไมเขาอยู่กันได้ถูกปะทำไมเราอยู่ไม่ได้เราทำไม่ได้เขาทำได้เราก็ทำได้ถูก ไม่อย่างนั้นนะปัญหาแรงงานล้นประเทศจากต่างชาติก็คงไม่มี เพราะคนไทยไม่ทำกันไง วนิดาค่ะ อาดัมแอปเปิลคืออะไรวะ อะไรวะ จริง ฟังแม่ทุกวัน ฟังแม่ทุกวันแล้ว บางคนบอกฟังมาเดือนหนึ่งมีตังเก็บเลยไม่ใช้เงิน ไม่ได้ไปไหนวันนี้จะออกตอนบ่ายค่ะตอนเช้าไม่ได้ออก เดี๋ยวดูฟิลก่อน ถ้าสมมุติว่าวันนี้ไม่ขี้เกียจก็ จะลงไปตำน้ำพริกตอนบ่ายแล้วก็เอาไปให้พี่ลุกเขา น้ำพริกกะปิชะอมทอด ปลาทูทอด เอาไปฝากพี่ลุก ฟังแม่แล้วประหยัดตามดีไหมล่ะ น้องใหม่ดีไหมล่ะ โอ้ประหยัดเนี่ยบางทีคนไม่รู้หรอกประหยัดเนี่ยเดือนสองเดือนเนี่ยรู้เลยโอ้โหเออว่าจริงๆว่าประหยัดไม่ใช้เงินอะเงินเหลือจริงๆไม่ต้องอยากนั่นไม่ต้องอยากนี่เยอะ บางทีอยากนั่นอยากนี่ จริงๆอยาก เวลาอยากอะหัดอยากให้มันน้อยๆอะ หัดอยากแล้วก็น้อยๆอะอยากหิว สมมติว่าอยากกินอะไรเนี่ยถามว่าเราจะกินเพราะเราหิวหรือเราอยากกินนั่นอยากกินนี่ที่แห่ไปตามรีวิวกันเยอะแยะมากมายอ่ะ อยากกิน แต่ถ้าหิวเนี่ยกินข้าวไข่เจียวกินก๋วยเตี๋ยวข้างบ้านก็ได้ไม่ต้องอยากอีพออิ่มแล้วมันก็จบ ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ต้องอยากเสียตังค์ใช่ไหมเวลาเขาร้านไหนเขามารีวิวมาอะไรต่ออะไรถ้าเราไม่อยากอะเราปัดผ่านอย่างเงี้ยมันจบถ้าไปขยี้ไปดูบางทีเราก็อยากไป แต่ว่าไปได้นะถ้าเกิดสมมุติว่าร้านมันไม่แพงอ่ะตอนนี้ร้านอาหารแพงๆฉันไม่สนับสนุนมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ ร้านอาหารแพงๆอ่ะ พวกเธอดูฉันกินสิฉันน่ะ กินอยู่ง่ายๆให้ดูทุกตลอดเลยใช้ชีวิตง่ายๆเรียบๆพี่น้อง เอาคำแม่ไปสอนเขาถามว่าแล้วเขาถามว่าเก็บเงินไปให้ใคร เก็บเงินไว้กินตอนแก่สิ ตอนแก่เนี่ยต้องใช้เงินต้องเจ็บต้องป่วยต้องแก่ไม่มีเงินไม่มีงานพอไปถึงเวลาขาวดำก็ไม่มีงานไม่มีเงินนะเธอ ถ้าเกิดเราไปบอกเขาเก็บหอมรอมริบถ้าเกิดเขาถามว่าเก็บเงินไม่ให้เขานะเก็บเงินไม่ให้ใครเหรอเนี่ย เธอถอยเลยนะเธอไม่ต้องไปคนคุยกับคนพวกนี้นะเดี๋ยวเธอจะเอาความโง่มาติดตัว เดี๋ยวจะเอาความโง่มาติดตัวคนที่บอกคนที่ชอบพูดว่าอุ้ยมึงจะทำอะไรนักหนางานน่ะ พวกนี้คือจนหมดเลยเธอคนรวยไม่พูดคำนี้ มันเป็นคำพูดของคนจนทำงานไปทำไมนักหนาเหรอแค่นี้ก็เหลือล้นแล้วคนพวกที่พูดอย่างเงี้ยนะคือคนจนทั้งนั้นน่ะคนรวยไม่พูด คนรวยคนจะรวยคนที่มีอัตราก้าวหน้าจะไม่พูดคำพวกนี้ แล้วก็เราไม่ต้องไปคุยกับคนพวกนี้ถ้าเราไปคุยกับคนพวกนี้นะ ชีวิตเราเนี่ยเดี๋ยวไปเสพคำพวกนี้เข้ามาบ่อยๆแล้วเราจะมีความคิดโง่ๆตามนั้น ทำไปทำไมนักหนาเนี่ย เธอรู้ไหมว่าเงินคนเนี่ยอยากใช้ชีวิตที่มันมีความสุขอะ20 ล้านเนี่ยแทบไม่พอเลยนะถ้าเกิดเราอายุ40ตอนเนี้ย ต้องเก็บเงินไปเรื่อยๆลองคิดดูถ้าแก่เกิดแก่ตัวเนี่ย60เนี่ยเราใช้ชีวิตอีก10 ปี เดือนละ50,000อ่ะปีละ600,000 10 ปีนะ6 ล้านเอาตรงไหนถ้าเราไม่เก็บตอนนี้ ถูกไหมหรือไม่อย่างนั้นเราก็ต้องเป็นคนแก่ๆที่รอวงเวียนชีวิตมาช่วยเหลือมีภาพที่ยากจนมีภาพที่อดมื้อกินมื้อลูกหลานทิ้งไม่มีมุ้งไม่มีหมอนไม่มีบ้าน ไม่มีกิน เราต้องการแบบนั้นเหรอ ถ้าเราต้องการแบบนั้นน่ะ เป็นแบบนั้นน่ะ เราก็ไม่ต้องทำงานเราก็ไม่ต้องขยันเราก็ฟุ่มเฟือยไป เธอรู้ไหมว่า เธอรู้ไหมมีหลายคนน่ะที่มีคนเข้าไปช่วยอ่ะลองสืบเข้าไปดูประวัติสิ ตอนหนุ่มตอนสาวใช้เงินที่หมายใบป่วงเยอะค่ะ เห็นไม่เยอะแล้วค่ะหนู มีคนที่มีชื่อเสียงหลายคนที่แก่ตัวแล้วไม่มีเงินเลยต้องขอรับบริจาคค่ะตอนหนุ่มตอนสาวใช้เงินแหลกลานแล้วก็ ใช้เงินแหลกลานแล้วก็ไม่เคยมีเพื่อนไม่เคยเอาเพื่อนไม่เคยช่วยใคร ทำงานไปเหวี่ยงไปวีนไปทุกคนแก่ตัวมาเป็นอย่างนั้นหมดเลย แล้วมาดีตอน มาจะมานิสัยดีตอนจนแล้วบางทีคนเขาก็ไม่ให้โอกาสนะเธอ บางทีก็แบบเคยทำอะไรกับคนไว้อะ บางคนบอกไม่มีงานเลยเนี่ยแก่ตัวมาเป็นดาราไม่มีงาน ไม่มีเงินกิน ตอนดังอะ ทำไมไม่เก็บแล้วตอนดังอะวีนคนเหวี่ยงคนทำไม จนเขาไม่เอาด้วยอะแล้วจะมาพูดว่าวงการทอดทิ้งบางทีมันก็ไม่ได้ เพราะทำตัวให้ทุกคนเขาไม่รักเอง เนี่ยมันคืออย่างเงี้ยคนน่ะ ทุกอาชีพนะต้องเก็บเงินเธอ ยิ่งดูข่าวนะตอนนี้นะ บ้านขนาดกลางขายไม่ได้เลย บ้านขนาดกลางขายไม่ได้เลยอย่างเงี้ยขายได้น้อยแทบไม่ได้เพราะแบงค์ไม่ปล่อยกู้ พอแบงค์ไม่ปล่อยกู้เนี่ยอย่างเดียวเนี่ยสถาบันการเงินไม่ปล่อยเนี่ยเธอรู้ไหมว่าลำบากเลยนะ การเงินมันไม่ขับเคลื่อน แวะมาฟังแม่อ้วนเทศ ร้านออยสวนจตุจักรขายอะไรวะเธอขายน้ำมันเหรอ น้ำมันตัวใช่ป่ะ โอ้ มาเล่าสู่กันฟังเธอเอ้ย แก่ตัวมาแล้วเนี่ย ก่อนที่จะละสังขารฉันก็เล่าสู่พวกเธอฟัง มีอะไรก็เล่าสู่กัน เพราะว่าชีวิตผ่านโลกมาเยอะแล้วอะ ขายแมงมุมอ๋อขายอะไรว่าแมงมุม ตัวแมงมุมมาเหรอ หวัดดีน้องเผ็ดเผ็ดค่ะ ชื่ออะไรว่าเผ็ดเผ็ดเพชรเพชรเหรอ ต้องเก็บตังค์ แม่อ้วนหน้าสวยมาก คิดถึงขนมจีนประตูน้ำ งานอะไรก็เงียบค่ะช่วงนี้ เธอรู้ไหม ฉันน่ามีความคิดอยู่อย่างนะ ฉันไม่กลัวเรื่องพวกนี้นะ เพราะเตรียมตัวเสมอ ร้านค้าบ่นกันใช่ไหม คือบ่นนะขายไม่ดีก็บ่นนะแต่ว่าบางคนบ่นก็บ่นที่ขายไม่ดีแต่ชีวิตบางคนก็ไม่ได้เดือดร้อนนะ เขาเก็บไว้อะ คนต้องเก็บไว้เธอเราไม่รู้เลยจะเกิดอะไรขึ้นต้มยำกุ้งฟองสบู่แตกโควิด IMF มันเป็นยุคที่เราไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นน่ะ ต้องเก็บหอมรอมริบไว้เลย เก็บหอมรอมริบไว้ ถึงเวลามาก็ไม่กลัว มันต้องเป็นอย่างนั้นสิเธอ ทุกวันนี้ก็ยังเก็บได้นะ ไม่ใช่เก็บไม่ได้ งานก็ยังมีอยู่เยอะนะเธอ ในขณะที่มันวิกฤตวิกฤตเนี่ย เธอรู้ไหมว่าโอกาสมันก็เยอะ อย่าอยู่นิ่งๆอ่ะ อย่าหมดกำลังใจไปกับวิกฤตอ่ะ บางทีมันอย่างนี้อย่างนี้ คือณตอนนี้มันแย่จริงนะเธอ คุณสวยมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ยอดขายลดลง แต่ไม่ถึงกับแย่ ใช่ไง ตอนโกยเราก็โกยไง ถูกแล้วไง ยอดขายลดเราก็เรียนรู้กับมัน แล้วก็ลองดูซิว่าจะทำอะไรเพิ่มเติม หรือว่าพอยอดขายลดเสร็จปุ๊บเนี่ย การฟุ่มเฟือยการกินการอยู่เราก็เบาลงเลือกที่จะใช้เงินด้วย มันก็ balance ได้นะเธอ balance ได้นะเธอ เราต้องมีตังค์เธอแก่ตัวมาโถ